บ้านแก้วเรือนทองของใคร ช่างงามเชิดชายดังดอกไม้บาน ดูเปล่งประกาย งดงามตระการ ราวทิพย์พิมานแดนสรานของปวงเทวา นั่นคือผู้ใด มอบยิ้มพิมพ์ใจแด่ผู้ก้าวมา ต้อนรับด้วยเสียง ของความเมตตา ให้ผู้ก้าวมาร่าเริงด้วยมิตรไมตรี รวมพลังกลั่นใจ ด้วยธรรมอำไพ
Anariyo anatthasañhito, ete te bhikkhave ubho ante anupagamma majjhimā.
ให้สดสวยด้วยธรรมกาย สันติภาพจะเกิด
ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีครับที่ ถ้าเกิดมีการ ไปเปิดบ้านอีกครั้งแบบรูปแบบใหม่แบบออนไลน์ ก็เนื่องด้วยกับสถานการณ์โควิด ก็ทำให้เรา ได้พบกับ ญาติๆพี่ๆน้องๆ ได้ร่วมกัน ทำบุญ ถึงเราจะห่างไกลจากวัด แต่เราก็สามารถทำบุญได้ที่บ้านของเรา ก็อยากเชิญชวนทุกๆคนนะครับที่ สนใจ อยากจะ สร้างบุญทำบุญ ด้วยการสวดมนต์นั่งสมาธิ เป็นเรื่องที่ดี ที่ทุกคนจะได้สั่งสมบุญด้วยกัน
รู้สึกว่ากิจกรรมนี้เป็นแบบกิจกรรมที่ดีมากอะค่ะทำให้แบบ ทุกคนในครอบครัวหรือแบบครอบครัวกิฟที่บางคนยังไม่เคยแบบรู้จักการนั่งสมาธิหรือแบบไม่ค่อยได้สวดมนต์นะคะ ก็ได้เข้ามาสวดมนต์ได้มาสะสมบุญแล้วก็ได้มาฝึกการนั่งสมาธิ ที่สำคัญก็คือได้มาเจอหมู่ญาติที่แบบอาจจะแบบห่างเหินกันไปแล้วก็ได้กลับมาพบกันอีกในช่วงแบบนี้ค่ะ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
โลกคือครอบครัว พี่น้องท้องเดียวกัน